Titleist เปิดตัวหัวไม้ใหม่ GT รุ่นล่าสุด ปฏิวัติวงการไดรเวอร์ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย วางตลาดแล้ววันนี้ บริษัท แอคูชเน็ท กอล์ฟ ประเทศไทย จำกัด จัดงานเปิดตัว Titleist Driver GT รุ่นใหม่ล่าสุดอย่างเป็นทางการ ที่สนามกอล์ฟธนาซิตี้คันทรีคลับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา โดยได้รับเกียรติจากคุณ วัชระ การภักดี ผู้จัดการฝ่ายผลิตภัณฑ์ และการตลาดบริษัท แอคูชเน็ท กอล์ฟ ประเทศไทย จำกัด และคุณดาริวเชน Senior Business Manager Golf Club Southeast Asia ร่วมให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ รวมถึงโปรเพชรสดมแก้วกาญจนา และสื่อมวลชนเข้าร่วมงานทดสอบ Titleist Driver GT รุ่นล่าสุดอย่างคึกคัก Titleist Driver GT รุ่นใหม่ล่าสุดเป็นไดรเวอร์ที่มีความทันสมัยที่สุด และให้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุด เท่าที่ Titleist เคยสร้างมา ที่ถูกวิศวกรรมมาให้ประสิทธิภาพโดยรวมสูงสุด ในทุกๆด้าน โดยไม่จำเป็นต้องสูญเสียด้านใดด้านหนึ่งไป ด้วยรูปลักษณ์ ความรู้สึก และเสียงที่ยอดเยี่ยม อีกทั้งยังให้ความเร็วสูงขึ้น ระยะไกลขึ้น ทิศทางตรงขึ้น และยังชดเชยความผิดพลาดได้มากขึ้น จากทั่วทั้งหน้าไม้ มากกว่าไดรเวอร์ Titleist รุ่นใด ๆ ที่ผ่านมา
จากที่ได้ลองในสนามก็ feel ที่แตกต่างกันก็คือ feel เวลาโดน หน้าไม้ครับ รุ่นใหม่มันจะแน่นกว่า แล้วก็ผมก็คิดว่ามันคุม spin ได้ดีกว่าครับ ถึงแม้ว่า บางช็อตที่เราตีพลาดไม่โดนตรงกลางอะไรเงี้ยลูกมันก็ยัง spin ยังดี แล้วก็ flight ball ก็ยังดีกว่า ก็รวมๆแล้วก็ชอบมากครับในรุ่นนี้ครับ ตัวนี้ไปเป็น loft เก้าก็ทำให้ตีง่ายขึ้น เพราะว่าตัวเก่าเราตีแปดแล้วมันต้องการ spin ที่ต่ำแต่ว่าพอเปลี่ยนมาเป็นรุ่นใหม่ ใช้ loft เก้า spin ก็ยังต่ำอยู่ครับ ก็ทำให้เราได้ระยะ carry เพิ่มขึ้นครับ พอเรามั่นใจในการลูกเสิร์ฟเนี่ยเราเราก็เล่นง่ายแล้วครับ อย่างเปิดดีเราก็มีโอกาสทำเบอร์ดี้ได้ทำสกอร์ได้ครับ
ตระกูล GT คือความก้าวหน้าครั้งสำคัญของ ไดรเวอร์ Titleist ในด้านการออกแบบและวิศวกรรมความสำเร็จของการพัฒนาที่มีในด้านวัสดุ โครงสร้าง รูปทรง และการออกแบบไม่สามารถเป็นไปได้เลยในเจเนอเรชันก่อน เทคโนโลยีอันทันสมัยทั้งหมดที่มีใน GT ได้ทำงานร่วมกันเพื่อสร้างไดรเวอร์ให้มีประสิทธิภาพสูงที่สุดเท่าที่เราเคยสร้างมา
So G T stands for Generational Technology. Generational technology is something that we haven't used before, materials that we have not used before. Uh, in terms of technology-wise, uh, we, we have a new um, crown, crown material, uh, which I'll um, briefly talk about. Uh, it's called proprietary matrix polymers. The polymer is put into layers, and these layers actually are tuned, uh, to sound like a Titleist driver, meaning it sounds like metal, right? And therefore we are able to achieve the acoustics that we want to. Uh, in terms of, with that weight savings, we were able to reposition the weight throughout the driver, making the driver faster, longer, and straighter. So on the P G A Tour, we have our ambassadors, Jordan Spieth, uh, Justin Thomas. They've already moved on with it. Uh, as for Thai players, uh, we have Sadom, who has uh, moved on to the new um, generation G T. I think Sadom finished fourth uh, on the international series.
ไดรเวอร์ GT รุ่นใหม่ ประกอบด้วย สาม รุ่นย่อย ระหว่าง จี ที สอง ที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้สามารถสร้างความเร็ว และการชดเชยความผิดพลาดทั่วทั้งหน้าไม้ พร้อมกับ เอ็ม โอ ไอ ที่สูง จี ที สาม ถูกออกแบบมาให้สามารถปรับแต่งความเร็วและควบคุม เพื่อให้ได้ระยะที่ไกลที่สุด รวมถึงวิถีลูกอย่างที่ต้องการ และ จี ที สี่ เป็นไดรเวอร์สปินต่ำ ขนาด สี่ร้อยสามสิบ ซีซี ที่ถูกดีไซน์มาเพื่อลดสปินที่มากเกินไป มาพร้อมกับความเร็วสูง และวิถีลูกที่พุ่งทะลุทะลวงหัวไม้ จี ที รุ่นใหม่เริ่มวางตลาดแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป โดยสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไททลิส ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง ไลน์ แอท Titleist Thailand